หนูเล็กพาชมที่นา หนูเล็กพาชมที่นาจากน้ำพักน้ำแรง หนูเล็กสุดภูมิใจ พาชมที่นาย่านคลองสิบหก ล่าสุดเตรียมตัวรวย สำหรับหนูเล็กก่อนบ่ายที่ก้าวเข้าสู่วงการ จากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด จนทำให้ต่อมา หนูเล็กมีผลงานละครตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฝดนยะ ผมไม่อยากเป็นสายลับ สะใภ้ไม่ไร้ศักดินา นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่องยายสั่งมาใหญ่ และผู้ชายหลั่นล้าอีกด้วย และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของหนูเล็กก็จะเห็นได้ว่า นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังหาเวลาว่างมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้า จนทำให้มีออเดอร์เข้ามารัวๆเลย เรียกว่าทั้งขยันทั้งเก่ง จนแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมเธอกันเพียบเลย ล่าสุดหนูเล็กได้เดินทางไปยังคลองสิบหก จังหวัดปทุมธานี เพื่อเดินทางไปดูนาข้าวที่กำลังออกรวงให้ผลผลิต พร้อมลงแคปชั่นว่า มาดูนาที่คลองสิบหก อีกสิบวันข้าวจะตัดได้แล้วครับ ที่จะตัดแล้วสีไปแจกพี่ๆน้องๆ น่าจะไม่ได้กินแล้ว เพราะช่วงนี้หน้าฝนตากไม่ได้ คนต้องตัดและขายเลย แฮชแท็ก บ้านนากากาเอง แฮชแท็ก ริมคลองมองนา พร้อมทั้งต่อมาหนูเล็กยังบอกอีกว่า อยากขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หนูมาถึงวันนี้ ดีใจและภูมิใจมากที่ทำด้วยมือของตัวเองทั้งนั้น ดีใจที่เจอเรื่องราวทั้งดีและร้าย ในวันที่เราอายุยังน้อย จึงทำให้เราผ่านพ้นมันได้เร็วมาก และชีวิตที่เหลือคือวิน และความสุขที่แท้จริง หนูเล็กมีคติของตัวเอง อยากจะบอกต่อ และแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตในแบบของหนู ให้กับทุกคนที่อยากมีความสุขที่แท้จริง แฮชแท็ก ทำในสิ่งที่ชอบและถนัด แฮชแท็ก มีเป้าหมายที่ชัดเจน แฮชแท็ก ขยันอดทนจริงจัง สุดท้ายคือสำคัญที่สุด แฮชแท็ก อย่าเป็นหนี้นาน จะมีแค่ไหนเราก็คือคนรวยมาก เพราะเราไม่มีหนี้ ทำไมดึกๆและชอบคิดถึงตอนเราลำบากวะ ใครเป็นบ้างคะ น่าจะเป็นอาการคนเริ่มแก่ไหม สามสิบนิดๆเองนะมึง